แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จากประกันสังคมนะคะ ในกรณีที่ขอคืนเงินสมทบที่ได้ชำระไว้เต็มจำนวน และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาเช็คกันเลยนะคะสำหรับประกันสังคมเปิดไทม์ไลน์คืนเงินสมทบมาตรา 40 ได้วันไหนบ้างและได้กี่รอบนะคะ ล่าสุดเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน แจ้งความคืบหน้าและรายละเอียดในการคืนเงินสมทบประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนงวดเดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 และงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 นะคะ รับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกิน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ มาดูไทม์ไลน์กำหนดวันโอนเงินนะคะ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อน 1 สิงหาคม 2565 จะได้รับเงินคืนสมทบระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม 2565 ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อน 8 กันยายนนะคะ จะได้รับเงินคืนสมทบระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 2565 และหากไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ท่านจะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้นะคะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มสปส 1-40/7 ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม หรือที่ www.sso.go.th หรือขอรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ จากนั้นจะส่งเอกสารขอรับคืนเงินสมทบได้ทางไปรษณีย์ ยื่นเอกสารขอรับเงินสมทบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ยื่นขอรับเงินคืนสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวน ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขา ทั่วประเทศยกเว้นสำนักงานใหญ่นะคะ หรือยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียเวลาเดินทางภายในระยะเวลา 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ทราบว่ามีสิทธิ์รับเงิน หรือภายใน 10 ปี นับตั้งแต่วันที่นำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนนะคะ ผู้ประกันตนสามารถยื่นแบบคำขอรับเงินสมทบมาตรา 40 ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนของงวดเดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 และงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 ในคราวเดียวกันได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูผู้ประกันตนสามารถคำนวณยอดเงินที่นำส่งไว้เกินดังนี้นะคะ งวดเดือนสิงหาคมถึงมกราคม 2565 ทางเลือกที่ 1 ปกตินำส่งเดือนละ 70 บาท ลดเหลือ 42 บาท ยอดเงินคืน 28 บาท ทางเลือกที่ 2 ปกตินำส่งเดือนละ 100 บาท ลดเหลือ 60 บาท ยอดเงินคืน 40 บาท ทางเลือกที่ 3 ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาท ลดเหลือ 180 บาท ยอดเงินคืน 120 บาท งวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ ทางเลือกที่ 1 ปกตินำส่งเดือนละ 70 บาท ลดเหลือ 42 บาท ยอดเงินคืน 28 บาท ทางเลือกที่ 2 ปกตินำส่งเดือนละ 100 บาท ลดเหลือ 60 บาท ยอดคืน 40 บาท ทางเลือกที่ 3 ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาท ลดเหลือ 180 บาท ยอดเงินคืน 120 บาท วิธีคำนวณเงินคืนที่จะได้รับนะคะ โดยประกันสังคมแบ่งรอบออกเป็น 2 รอบ รอบละ 6 เดือนก็เท่ากับว่า 12 เดือน สมมุติว่าทางเลือกที่ 3 นะคะ ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาท ลดเหลือเดือนละ 180 บาท เราจะได้รับเงินคืน 120 บาท เราก็เอา 120 คูณ 12 เดือน ก็จะได้เท่ากับ 1,440 บาทนะคะสำหรับ 12 เดือนตามที่เราได้ส่งเกินหรือส่งเต็มจำนวนนะคะ อัปเดตล่าสุดประกันสังคมเปิดไทม์ไลน์คืนเงินสมทบมาตรา 40 ได้วันไหนบ้าง ได้กันคนละเท่าไหร่ และวิธีคำนวณยอดเงินคืนนะคะ